อู้อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ นี่ครับอยู่อยู่อยู่เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว เห็นหางเห็นตัวแล้วครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ นี่ครับนี่ พุ่นพุ่นเบ็ดอ่ะอู้ไปแล้วไปแล้ว ยังอู้ปลาดุกใหญ่พี่น้อง ปลาดุกใหญ่พุ่นอ่ะอยู่อยู่อยู่ อยู่ครับอยู่อยู่ถึกตัวแล้วถึกตัวแล้ว จับตัวได้แล้ว สวัสดีครับพี่น้องบ่าวทอกลูกอีสานบ้านโคกมาพบพ่อพี่พ่อน้องคือเก่าเหมือนเดิมมื้อนี้ได้เบ็ดใหม่มากครับ เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่สามสิบหลังครับพี่น้อง ยามเก่าพี่น้องมาใส่ไม้หวยคือเก่าแล้วครับ ไว้ได้ปลาไหลคือเก่ามาเบิ่งกันว่าผมสิมีแต่มีโตพี่น้องได้รับชมบ่อ่ะไปกันเลยครับ หลังสุดท้ายใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องนี่สามสิบหลังครับทั้งหมด เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องห่วย ห่วยก็หกหกครับพี่น้องนี่ โอ้ส่งไปหาผู้อยู่ทางไกลทางไกลพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ไปบัดนี้ผมได้ย่างกลับแล้วเด้อครับ สวัสดีครับบรรยากาศตอนค่ำๆครับพี่น้องมื้อนี้ ออกมายามเบ็ดครับพี่น้องอ่ะ มาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับว่าผมสิมีความหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ละหลังแรกใส่ไปนี่ละ เป็นยังไงเนาะ โอ้อยู่คือเก่าครับพี่น้อง ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ ไปรุ่นหลังต่อไปกันเลยครับผม หลังนี้ผมใส่ไปนี่แหละครับนี่ มีความหมานมาเนาะ ยังขึ้นมวนๆอยู่จังสี่ อยู่นะครับเด้อ มวนๆอยู่จังสี่โอ้ยเบิดครับ เบิดแล้วมาพอท่าน อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ เนื้อไปก่อนครับ ตรงหลังนี้ครับพี่น้อง เบ็ดหาย เบ็ดหายครับ พี่พี่พี่หมูอยู่พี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 ่ พี่พี่น้องพี่ ติงอยู่ติงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ใหญ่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  ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ โอ้ติงอยู่ติงอยู่ นี่ยังวะ โอ้ปลาไหลครับพี่น้อง โอ้ยหลุด โอ้ย หลุดครับพี่น้อง โอ้เสียดายแท้ เดี๋ยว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  เอาเดี๋ยวผมใส่ไปก่อนครับ หลังหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ยหนูหนูอยู่เพิ่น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 โอ้โหโอ้โห เพิ่นเพิ่นเบ็ดอ่ะโอ้ ไปแล้วไปแล้ว ยังอู้ปลาดุกใหญ่พี่น้อง ปลาดุกใหญ่พุ่นอ่ะ โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ ถอดมาได้ อืมปลาดุกใหญ่พุ่นอ่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้พุ่นนะพุ่นนะ โอ้ยติดบางๆครับ ติดบางๆครับนี่ อู้พุ่นนะ หนึ่งสองฮึบ พี่น้องครับผมพุ่นนะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเตรียมแรกแหกมันครับ โอ้ยบางเนี่ยพุ่นนะ เอ้ยครับ พุ่นพี่น้อง เบิ้งเขียกับแขนครับพุ่น เอ้ย มันหมานครับเตรียมแรกแหกมันครับพี่น้องครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เอ้ยพุ่นนะครับตัวใหญ่ สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับโอ้ตรงนี้พุ่น เป็นไงครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ มันมานครับ โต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 ลาบอิ่มเลยเด้นี่ โอ้ ปึ๊บโอ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย กดก่อนครับพี่น้องกินเลิกเถอะวะ ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอพี่น้องวะที่นี่ คือมาติดอยู่พี่คือมาติดอยู่ปาก โอ้พี่ครับพี่เก็บมันหลุดครับนี่ เก็บมันหลุดครับนี่ ติดน้อยเดียวครับ นี่เรียบร้อยครับพี่น้อง มันหมานครับแต้มแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้องครับปลาดุกใหญ่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ต่อกันนะพี่น้องเด้อ หลังต่อไปกันเลยครับ เม็ดหาย เม็ดหายครับเดี๋ยวนะผมวางอันนี้ก่อน โอ้พี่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  โอ้หัวลงโค้งอยู่ โอ้ปลาไหลบ่ ปลาไหลบ่ เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อ อืม ใส่น้อบาดที่นี่เนาะ อยู่บ่เนาะ พี่น้อง หัวลงโค้งอยู่ครับบาดที่นี่ ไปใช่ละ คือแน่นแท้ ได้สายไปก่อน พี่ใส่แล้วครับ โอ้พี่ ไปไกลแท้ เด้ อยู่บ่ อ๋อเป็นแต่อยู่แท้โอ้อยู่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  อยู่ครับอยู่อยู่ถึกตัวแล้วถึกตัวแล้ว จับตัวได้แล้ว โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนะพี่น้องเนี่ย โอ้โอ้โอ้ ลุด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  โอ้ปลาไหลใหญ่ครับ ได้ตัวแล้วครับจับตัวได้แล้ว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ อืม อืมติดอยู่จังไดอ่ะ เดี๋ยวนะครับ อืมติดงาใหม่ครับ ติดงาใหม่ครับพี่น้อง อู้ไก่ที่ดุดล่ะ โอ้ย ดุดซะเนาะ นี่ครับ เสร็จละ อู้นี่นี่นี่ครับนี่ โอ้ปลาไหลหน่อย บ่ใหญ่ครับแต่ว่าเหลืองแห้ง โอ้นี่ครับ ดีที่มีแต่มีตัวครับ เออเออเออ เออเออเออ อืมพี่น้องเลย เดี๋ยวด้วยครับ โอ้ว่าท่านในตุยอยู่ดีที่มาท่านครับนี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ นี่ เห็นไหมครับ โอ้ปลาไหลมีแต่มีตัวให้พี่น้องได้เห็นแล้ว นี่ครับ โอ้ย นี่ นี่ครับปลดก่อนครับดีที่ท่านได้ตุยครับ เรียบร้อยไปรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง อู้ มันใหญ่คักแท้ พี่ไหม ไม่พี่น้อง เอ้ย เอาขึ้นยังไงบ้าง หลุดเลยตัวนี้ เอ้ย หลุดเลย เสียดายเด้ โอ้เนาะไปครับหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้คือมีอาการหมกหมก หมกอีหยัง ปลาไหลอีกบ่ ไปคือมาหมอนั่นปลาไหลแท้นี่ไหม เฮ้ยล่ะ นี่ อู้อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ นี่ครับอยู่อยู่อยู่เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว เห็นหางเห็นตัวแล้วครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ เอ้ยนี่ครับนี่ นี่นี่ตัวมันนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ พี่น้องนี่นี่ มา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 ขึ้นมา ขึ้นมาครับขึ้นมา อึ๊บ ลากขึ้นมาเบิดเลย เดี๋ยวจะพลาดอีก น้องเทิงน้องเทิง นี่ครับนี่ พี่ครับ พี่น้อง โอ้ยมันหนาพลาดออกมาที่นี่ ปลาไหลอีกแล้วครับ มาทำในตุยอยู่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับผม ไหลอีกแล้ว ติดคนกันตัวพี่น้องเขา นี่ครับ ธรรมดาครับหมานปลาไหลหมานปลาไหล โอ้มันมีหลุดแบบนี้ กินลึกคัก มันมีหลุดเลยครับ โอ้ปวดบ่ได้จ่อย ปวดบ่ได้จำพี่น้องเลย เดี๋ยวนะครับเด้อ เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ก่อนครับ คือจังสิปลดได้นี่พี่น้องแต่ว่า มันคาอีหยังเด้อ แบบสวยๆเลยครับ ขอไปในของขยังสักก่อน ช้าอย่างวะ เอาว่าถึงทางบ่ กินเลิกแท้หัวหน้า ตัวนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว ออกบ่ได้วะ หน่อยว่ามันจะได้ตัดกี่หัน นี่การได้ตัดอยู่เด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนครับพี่น้อง บ่คือหรอกครับ บอกบ่ได้ดอกลึก กินลึกกินลึก นี่เรียบร้อยครับ ปลาไหลอีกแล้วมาอันนี้ครับ เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปกันเลยครับพี่น้องครับผม มาเบื้องอีกหลังหนึ่งครับหลังต่อกันนะครับ เบ็ดคือหมูแท้ อู้ตัวปลาไหลตัวปลาไหล อยู่บ่ล่ะนี่ นี่ไงพี่น้องเห็นบ่ครับนั่นนั่น อุ้ย มันใหญ่คักแท้ ไม่ยิงบาทนี่ครับ ใหญ่คักแท้พี่น้อง ไปแล้ว อู้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับบ่อยู่ครับ อู้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อืม บ่อยู่ครับพี่น้องบ่อยู่ อืมบ่อยู่ครับ ไปแล้วเมื่อกี้เห็นหลังไวๆเลย อืมเสียดายแท้เนาะ อันนี้ผมใส่ไว้ก่อนครับพี่น้องครับผม อันนี้กันครับพี่น้อง เอ้า เบ็ดหายอู้พี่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  พี่พี่กงอยู่พี่ จุ่มน้ำอยู่ครับ อู้ถึงสิเนาะ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ อู้ คือเกี่ยวไปจังซี่ครับ โอ้ยเกี่ยวไปจังซี่วะ อยู่บนนอกประเทศเนาะ จังไหนเนาะ พี่น้องเอ้ย เห็นไหมเบ็ดไหม นี่ไหมครับเบ็ด เป็นอายุบ่ล่ะ หึ คือบ่ติ่ง คือบ่ติ่งไปใส่ อยู่พี่ เดี๋ยวครับไล่ไปก่อนครับ คือบ่ติ่งว่ะ มันเป็นแต่บ่อยู่แท้ โอ้เห็นหมากปิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ครับ บ่อยู่ครับบ่อยู่ อืมปลาไหลดินี่ โอ้ย บ่อยู่จ่อยพี่น้องเอ้ย ขาดตัวนี้ โอ้เสียดายแท้ อ่ะไปดูหลังต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง มาเก็บเบ็ดรอบเช้านะพี่น้องเนาะ นี่ครับบรรยากาศข้างห้วย อ่ะไปลุยกันเลยครับว่าผมสิมีความหมายบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปลุยกันเลย ลุยกันเลยลุยกันเลย อู้หมูบครับพี่น้องหมูบหมูบนี่นี่ นี่นี่หมูบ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  อู้อยู่บ่เนาะ อยู่บ่เนาะครับ อยู่บ่ เอ้ยล่ะ โอ้บ่อยู่ครับพี่น้องอืม หมูอยู่กู ปลาไหลคักๆบ่อยู่ครับ อ่ะไปรุ่นหลังต่อไปกันเลยครับพี่น้อง นี่คือบ่เห็นเบ็ดเนาะพี่น้องมาที่นี่ เบ็ดหายไปใช่แล้ว หึ เบ็ดหายครับ นี่ครับผมเสียบไปนี่ละ โอ้นี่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  เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วครับเห็นแล้ว นี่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 เบ็ดนี่ อยู่บ่ล่ะครับพี่น้อง อยู่บ่ โอ้ย
โอ้มันของใหม่ข้างล่างโอ้บ่อยู่ครับพี่น้อง ทางนี้เบื้องสูงจะมีอาการหมูบหมูบครับพี่น้อง หมูบหมูบครับหมูบหมูบครับพี่พี่พี่ หมูบหมูบครับนี่ นี่ครับเบ็ดนี่ อยู่บ่เนาะนี่เนาะคันหมูบเข้าไปจังซี่เนาะ โอ้ ปลาไหลด้วยนี่หมูบอยู่นี่ อยู่บ่พี่น้อง ไปไกลแท้ เป็นแต่ว่าอยู่แท้โอ้ บ่อยู่ครับพี่เบ็ด ขาดพร้อมครับโอ้ อีกแล้วพี่น้องหลังนี่ มีการนี่แล้วครับ นี่เบ็ดห้อยโค้งอยู่นี่ อยู่บ่ โอ้อยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนะครับเด้อ อยู่บ่เนาะแบบนี้เนาะ โอ้บ่อยู่ครับพี่น้องโอ้เสียดายแท้ว่ะ เอ้าเมืองหลังต่อไปครับพี่น้องครับผม นี่เป็นหลังสุดท้ายแล้วครับ มีความหมายบ่เนาะยังไม่เศร้า เบ็ดคือบ่ติ่งบ่หยัง โอ้ บ่มีความหมายเลยพี่น้อง โอ้จากลาพี่น้องไปซ้ำนี่ละเด้อครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่รับชมฮอดตรงนี้ก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเป็นกำลังแรงใจกันครับสำหรับคลิปนี้กับผมบ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับผม